พระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นเอกเป็นหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่เราทั้งหลายได้มาหาพระองค์ และที่พระองค์ทรงรักเราและทรงเลือกเราในแต่ละวันเราได้อยู่กับพระองค์ในแต่ละวันขอพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา แต่ขอพระองค์ทรงนำพาชีวิตของเรา เพื่อเราจะสรรเสริญพระเจ้าเพียงองค์เดียว พระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ที่เราทั้งหลายจะร้องทูลต่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาชีวิตและชีวิตของเราทุกคน พระบิดาเจ้าข้าที่เราเข้ามาหาพระองค์ เราเข้ามาด้วยความถ่อมใจและหวังใจว่าเราจะได้พบพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าและเรามาเพื่อเราจะนมัสการพระองค์ เรามาเพื่อเราจะร้องทูลในทุกเรื่องที่เรามีต่อพระองค์ และเรามาเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเรามานี้เพื่อเราจะสรรเสริญพระเจ้าของเราเพียงองค์เดียว พระบิดาเจ้าข้าว่าเรามีพระเจ้าของเราเป็นหนึ่งและเป็นเอกเป็นฤทธานุภาพ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรง สร้างทุกสิ่งในโลกนี้โดยพระพระหัตถ์โดยพระวาทะของพระองค์ พระบิดาพระองค์ทรงตรัสทุกสิ่งก็บังเกิดขึ้น พระบิดาเจ้าข้าว่าจะเป็นแผ่นดินสวรรค์ แผ่นดินโลก พื้นฟ้า พื้นน้ำ แม้แต่นกในอากาศ และมนุษย์ทุกคนพระองค์ก็ทรงสร้าง และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้เราทั้งหลายที่จะมานมัสการพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าในวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันสะบาโต เป็นวันบริสุทธิ์ เป็นวันที่พระองค์ทรงให้เรานั้นได้หยุดพักจากหน้าที่การงานของเรา และเพื่อมาหาพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า และในเช้านี้ที่เราเข้ามาพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระองค์ทรงนำพาชีวิตของเรา ให้พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกคน โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อ ข่าวประเสริฐ ขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์เสด็จมาผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและผู้ทรงรักเราพระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเพื่อชีวิตของเรา ผู้ที่เชื่อและเดินติดตามและยอม ถ่อมและกลับใจใหม่ และพระองค์ทรงไถ่เราออกจากความมืดความผิดความบาป พระองค์ทรงเอาความบาปของเราไปตรึงไว้ที่กางเขน และยังมีอีกหลายๆคนเพื่อนบ้านของเราญาติพี่น้องของเราที่ยังไม่ได้กลับใจ และเขายังไม่ได้รับความรอด ก็ขอพระเจ้าทรง ช่วยเหลือในชีวิตนี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐโดยใจกล้าหาญ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระบิดาเจ้าข้าขออธิษฐานเผื่อในการ พระราชกิจของพระองค์คือข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่ชีวิตของเราไถ่เอาเราจากออกจากปัญหา ความยากจนความขัดสน แต่ขอพระเจ้าทรงอวยพร
อืม
พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่เราจะเป็นกระบอกเสียงพระองค์เจ้าข้า ที่เราจะเป็นแสงสว่าง ที่เราจะเป็นเกลือ ที่จะรักษาความเค็มและความเน่าเปื่อยของโลกนี้ พระบิดาเจ้าข้า ขอให้ข่าวประเสริฐนั้นพระองค์เจ้าข้าจะผ่านชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าเราจะนำแสงสว่างออกไปด้วย พระบิดาเจ้าข้า เพราะว่าเราเป็นลูกแห่งแสงสว่าง เราไม่ใช่ลูกของมาร พระบิดาเจ้าข้าเราเป็นลูกของพระเจ้า
Amen.
เราอยู่ในแสงสว่างแต่มารอยู่ในความมืด แต่ให้เราทั้งหลายที่จะก้าวออกไปนั้น เราจะไปเป็นแสงสว่างต่อเขา พระบิดาเจ้าข้าที่เราจะไม่ไปมืดกับเขา ที่เราจะไม่ไปหลงลืมอยู่ในความบาปหรือเกลือกกลั้วอยู่ในสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีต เพราะพระองค์ทรงได้ตรัสไว้แล้วว่าผู้ที่กลับไปประพฤติตามอย่างที่ตัวเองเคยทำมาในอดีตนั้น ก็เปรียบเสมือนสุนัขที่มันกลับไปกินอาหารที่มันสำรอกออกมาแต่ให้เราทั้งหลายที่จะเป็นคนของพระเจ้า
อืม
ผู้ที่จะพรั่งพร้อมที่จะทำการดีทุกสิ่งในทางของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายจะไม่กลับไปทำความบาปอีก เพื่อเราจะได้รับความรอด เพื่อเราจะได้ผ่านพ้นการตีสอนที่มาจากพระองค์ โอฮาเลลูยาขอข่าวประเสริฐนั้น ที่จะผ่านปากของเราทุกคนที่เราจะมีใจกล้า ที่เราจะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ที่เราบอกว่าเราจะเป็นคริสเตียน พระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ พระบิดาเจ้าข้าให้เราที่จะมีใจมีภาระใจพระองค์เจ้าข้าที่จะเดินในแสงสว่างของพระองค์ และขอพระเจ้าทรงนำพา เมื่อพระองค์ทรงเอาเราไปวางไว้ที่ใด ไปตั้งไว้ที่ใดขอให้แสงสว่างนั้นที่มันจะริบหรี่แต่พระองค์จะไม่ดับ แต่ขอให้แสงสว่างนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะออกไปสู่ชุมชนสู่เพื่อนบ้านสู่ญาติพี่น้องของเราที่ยังไม่ได้กลับใจใหม่ แต่ให้เขาได้คืนดีกับพระเจ้าผ่านชีวิตและครอบครัวของเราทุกๆคน แต่ในการนี้พระองค์เจ้าข้าในกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเถิดพระองค์เจ้าข้าให้มีคนกลับใจใหม่เถิดพระองค์เจ้าข้าผ่านชีวิตและครอบครัวของพี่น้องคริสเตียนของเราที่อยู่ที่นี่ พระบิดาเจ้าข้า โอฮาเลลูยาขอให้งานของพระองค์ ราชกิจของพระองค์ ภารกิจของพระองค์ที่ให้เราทั้งหลายทำนั้น ก็ขอให้สำเร็จด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าเพื่อเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะได้เป็นพรต่อผู้อื่น
Amen. Amen.
และเราทั้งหลายจะไม่ขาดพระพร และขอให้พระพรทั้งหลายนั้นที่เรามีนั้นจะหลั่งไหลไปสู่ชุมชน
Amen.
และเพื่อนบ้านของเราญาติพี่น้องของเรา ให้เขาได้กลับใจใหม่ ให้เขาได้รับความรอด ให้เขาได้รับบัพติศมา เพื่อเขาจะได้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอข่าวประเสริฐนั้นพระองค์เจ้าข้าจะขยายออกไปอาณาเขตอาณาจักรของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า
Amen.
เมื่อเราก้าวไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอให้เราที่จะประกาศยึดครองแผ่นดินนั้นเป็นที่ของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากอามอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน
Amen. Amen.
ในฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรา เพราะว่าในอดีตก็มีพี่น้องผู้ที่เชื่อนะก็ผ่านเข้ามาแล้วก็มาเยอะแล้วก็ออกไปแล้วก็หลงหายแต่ขอพระเจ้าทรงนำพาพระบิดาเจ้าข้าขอให้คริสตจักรแห่งนี้จะไม่ห่อเหี่ยวพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เป็นคริสตจักรที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ทรงตั้งไว้นั้นจะไม่ขาดผู้คนพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะมีชีวิตที่อยู่กับพระองค์และเราจะเสริมสร้างกันและกันที่เราจะเป็นอวัยวะต่อกันที่เราจะช่วยกันพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่แตกแยกกันโดยความรักที่มาจากพระเจ้าแต่ขอให้เราที่จะรักกันเหมือนที่พระองค์พระเยซูคริสต์จงทรงรักเราให้เราได้อยู่ในคริสตจักรของพระองค์และให้มีผู้คนมากมายได้เข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้ผ่านชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าให้ชุมชนของเราพระองค์เจ้าข้าให้คริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าทรงอวยพรและเจิมตั้งไว้นั้นที่จะไม่เหี่ยวเฉาพระองค์เจ้าข้าแต่ผู้คนที่เข้ามาจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงชูใจและปลดปล่อยประชากรของพระองค์ออกมาพระบิดาเจ้าข้าช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้หลุดพ้นออกมาจากอดีตพระองค์เจ้าข้าในความมืดความบาปและบรรพบุรุษเขาได้พากระทำไว้เพื่อเขาจะหลุดออกมาอยู่ในแผ่นดินของพระองค์และเข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้เพื่อจะมานมัสการพระเจ้าของเราให้เขาเปิดหูตาใจ ของเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าโดยฤทธิ์เดชและอำนาจที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าที่จะช่วยเขาปลดปล่อยเขาเหมือนที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเราทั้งหลายที่ได้เข้ามาได้นั่งอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ที่เราทั้งหลายได้เข้ามารับความรอดนี้และยังมีผู้คนอีกมากมายพระองค์เจ้าข้าในชุมชนที่เราอยู่เพื่อนบ้านญาติพี่น้องของเราที่ยังไม่ได้เชื่อและไม่ได้กลับใจใหม่ก็ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้คริสตจักรของพระองค์นั้นที่จะมีผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าหลายหมู่เหล่าพระองค์เจ้าข้าหลายอาชีพพระองค์เจ้าข้าว่าจะเป็นข้าราชการพระองค์เจ้าข้าเป็นนักศึกษาพระองค์เจ้าข้าเป็นหมอเป็นพยาบาลไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาพระองค์เจ้าข้าขอขอให้ผู้คนพระองค์เจ้าข้าที่จะได้พบกับพระเจ้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกเชื่อว่าทุกสิ่งอย่างนั้นจะบังเกิดขึ้นเพราะฤทธิ์เดชและอำนาจของพระองค์ที่พระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่เหนือคริสตจักรของเราพระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาขอการปลดปล่อยที่มาจากพระองค์ด้วยเถิดขอการช่วยเหลือช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคริสตจักรแห่งนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเราที่จะเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อสายพระเนตรของพระองค์ที่เราจะไม่ไปทำความผิดบาปแต่ให้เราที่จะเป็น อวัยวะเป็นตาซึ่งกันและกันที่เราจะเพราะว่าตัวของเราเองไม่สามารถมองดูตัวเราแต่ให้ผู้อื่นที่จะเป็นตาให้กับเราเพื่อเขาจะได้ตักเตือนในชีวิตของเราแต่เราจะ ยอม จำนนต่อพระเจ้าและยอมเชื่อฟัง ผู้ที่ติเตียนเราผู้ที่ผู้ที่ตักเตือนเราเพื่อเราจะได้รับความรอดที่เราจะไม่ถูกพระเจ้าทรงตีสอนในชีวิตของเราสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายเข้ามาพระองค์เจ้าข้าเข้ามาด้วยความยำเกรงและถ่อมใจต่อพระบิดาเจ้าและเราทั้งหลายเข้ามาเพราะพระเจ้าทรงรักและเลือกเราพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเราทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าด้วยกำลังพระองค์เจ้าข้าด้วยความสามารถของเรานี้เราไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แต่เราพึ่งพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าข้าเพราะมารมาเพื่อลักฆ่าและทำลายพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่ามันไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวของคริสเตียนพระบิดาเจ้าข้ามันจะทำผู้ที่กำลังผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์เจ้าข้าผู้ที่มีกำลังน้อยผู้ที่ห่างจากพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและปกป้องเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่ออกจากทางของพระองค์หรือไปทำบาปผิดพระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเขาที่เขาจะไม่ ถูกมารมันหยิบยืมเอาอวัยวะของเขาไปใช้หรือว่าถูกมารนั้นเตะไปเตะมาพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะไม่ไปหัวทิ่มหัวตำกับความบาปแต่เขาได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้าที่เราจะเป็นตาซึ่งกันและกันที่เราจะ เตือนกันพระบิดาเจ้าข้าและช่วยกันพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่ให้คนใดคนหนึ่งที่จะทำบาปพระบิดาเจ้าข้าและหลุดออกจากทางของพระองค์แต่ให้ทุกคนที่เราจะจับมือกันเดินกับพระองค์เดินจนวันสุดท้ายที่พระองค์ทรงกลับมารับเราพระบิดาเจ้าข้าและให้เราทั้งหลายที่จะอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าอยู่ในการช่วยเหลือช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเป็นภาระพระองค์เจ้าข้าแม้ว่าเราจะไม่มีทางออกแต่ว่าทางออกทางนั้นคือพระเจ้าสำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่มีทางตันเพราะสุดเอื้อมมือของพระองค์นั้นสุดเอื้อมมือของเรานั้นแต่พระองค์ทรงอยู่ด้วยพระบิดาเจ้าข้าและสุดเอื้อมมือของเรานั้นพระองค์ทรงทำอยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้าลูกจะเห็นการช่วยเหลือช่วยกู้และพระองค์ทรงไม่เคยมาสายแต่พระองค์มาทันเวลาในชีวิตของเราและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้ากับพี่น้องของเราที่อยู่ที่นี่ที่เขาจะไม่ขัดสนสิ่งใดขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่และขอพระเจ้าทรงชูใจชูจิตวิญญาณของเราให้จิตวิญญาณของเรานั้นเป็นมาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงควบคุมพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์พระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นท่าทีและการกระทำพระบิดาเจ้าข้าก็ขอให้เป็นมาจากพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความขมขื่นพระบิดาเจ้าข้าที่มันผ่านมาในชีวิตของเราแต่ขอพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่มีกำลังเหนือนั้นขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเราเอาความขมขื่นเอาลากขมขื่นเอาความเศร้าโศกพระองค์เจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเช็ดน้ำตาให้กับเราที่ทุกหยดที่ออกมา ให้เราทั้งหลายที่จะเชื่อและวางใจในพระองค์ให้เราทั้งหลายที่จะไม่หลุดออกจากกรอบที่พระองค์ทรงตั้งและวางไว้เพื่อเราจะไม่ตกอยู่ในความบาปเพื่อเราจะไม่กลับไปกระทำกรรมกับบาปอีกเพื่อเราจะไม่ไปเป็น เพื่อเราจะไม่ไปเป็นลูกของมารซาตานพระบิดาเจ้าข้าปากของเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าแต่เรากระทำแล้ว แล้วเราจะไม่ไปเป็น อิสราเอลที่กบฏหรือเป็นคริสเตียนที่กบฏต่อพระองค์ ที่การกระทำของเรานั้นที่เราจะอยู่ในทางของพระองค์เสมอพระองค์ทรงให้เราทำสิ่งใดให้ปฏิบัติสิ่งใดให้เราทำไปสิ่งนั้นและเราจะไม่ไปเป็นลูกดื้อลูกกบฏต่อพระองค์พระองค์ให้ไปซ้ายแต่เราไปขวาแต่เราให้ไปอยู่ในทางของพระองค์เสมอเพื่อเราจะไม่ขาดพระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เพราะพระพรนั้นพระองค์ทรงมีไว้ให้กับทุกๆคนอยู่แล้วแต่เมื่อถึงเวลาพระองค์จะประทานให้แต่พระองค์ทรงมองดูเราอยู่ว่าท่าทีและการกระทำของเรานั้นจะตอบสนองกับพระองค์หรือเปล่าพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อเช่นนั้นพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมในสิ่งที่ดีไว้ในชีวิตเพื่อชีวิตของลูกของพระองค์ทุกๆคนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพระบิดาเจ้าข้าชีวิตของเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าให้ได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ได้เถิดพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากพ่อพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อประเทศไทยเรา เพราะว่าเราก็เห็นทุกอย่างในประเทศไทยตอนนี้ที่เราได้ดูในดูในสื่อคือไม่มีบางครั้งมันไม่มีความยุติธรรมต่อกันแต่ขอพระเจ้าให้พระเจ้าทรงขับเคลื่อนอยู่ในประเทศไทยอยู่เหนือประเทศไทยพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าเพราะประเทศไทยของเราตอนนี้พระองค์เจ้าข้าเหมือนกับว่าดีแต่ก็ไม่มีสิ่งใดดีเลยพระองค์เจ้าข้ากลับเน่าเฟะเน่าเปื่อยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอยู่เหนือประเทศไทยอยู่เหนือผู้บริหารประเทศไทยพระบิดาเจ้าข้าและอยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนืออำนาจพระบิดาเจ้าข้าให้อยู่เหนือชุมชนนั้นพระองค์เจ้าข้าเพราะยังมีอีกพระองค์เจ้าข้ายังมีอีกหลายคนพระองค์เจ้าข้าที่มีกฎหมายอยู่ในมือและกำกฎหมายอยู่แต่เขาได้รังแกประชาชนพระองค์เจ้าข้าได้เอื้ออำนวยประโยชน์ต่อญาติพี่น้องของตนต่อกลุ่มของตนแต่ขอให้ พระเจ้าทรงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศไทยใหม่ได้เถิดพระองค์เจ้าข้าระบบระบอบพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระองค์ทรงเข้ามาขับเคลื่อนขอพระองค์ทรงยกชูพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เป็นคนดีพระองค์เจ้าข้าผู้ที่มีความชอบธรรมพระองค์เจ้าข้าให้เข้าได้มาบริหารประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าผู้ที่มีความสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้าให้ประเทศไทยของเราที่จะอ่าไปในทางที่ดีพระองค์เจ้าข้าที่จะมีคนที่พระองค์เจ้าข้าที่จะ ระบบระบอบนั้นพระองค์เจ้าข้าในการที่เห็นแก่ตัวพระองค์เจ้าข้าขอให้ล้มลงได้เถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้มีผู้ที่มีความสัตย์ซื่อเข้ามาพัฒนาเหนือประเทศไทยพระองค์ เจ้าข้าให้เป็นประเทศพระองค์เจ้าข้าที่จะมีผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะกล้าเข้ามาพระองค์เจ้าข้ากล้าเข้ามาทำธุรกิจทำอะไรพระองค์เจ้าข้าในประเทศไทยเพื่อคนไทยพระองค์เจ้าข้าทั้งประเทศจะมีกินมีใช้พระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้กับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนและปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงพระบิดาเจ้าข้าในทุกสิ่งให้ดีขึ้นด้วยเถิดพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบประเทศไทยไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เรามีกำลังที่มาจากพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าขอเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ผู้ที่เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์นั้นก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือชนผู้ทุกๆคนให้มีกำลังที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอพระองค์ทรงรักษาและเยียวยาพระบิดาเจ้าข้าผู้ที่หมดกำลังหมดเรี่ยวแรงก็ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราที่เราจะมีกำลังพระองค์เจ้าข้าให้ชีวิตของเราจะสดใหม่ในเช้านี้ทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวข้าพเจ้าครอบครัวแม่ลาดครอบครัว แม่รัดครอบครัวครูสิงห์ครอบครัวแม่เล็ก ครอบครัวแม่จ๊อบแล้วก็ครอบครัวของพี่น้องที่อยู่กันทะลักทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าครอบครัวของผู้รับใช้จันชายจันเด่นพระองค์เจ้าข้าแม่นงรักพระองค์เจ้าข้าพ่อสุขพ่อแสงพระองค์เจ้าข้าแม่สว่างพระองค์เจ้าข้าและทุกคนที่ยังไม่ได้เอ่ยนามก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่แม้แต่สมบูรณ์พระองค์เจ้าข้าที่ทำงานที่เขาไม่ได้มีเวลามาหาพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาและเร้าใจเขาตลอดเวลาให้เขามีความที่จะรู้สึกว่าเขาอยากจะมาหาพระเจ้าให้เขามีภาระใจที่จะคิดถึงพระองค์และที่เขาจะมานมัสการพระเจ้าปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะไม่ขาดพระพรเขาจะไม่ขาดสนสิ่งใดเพราะเขาเดินติดตามพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาทุกคนพระบิดาเจ้าข้าจัดสรรจัดเตรียมในสิ่งที่จำเป็นและขาดอยู่โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้นำพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าสุขภาพร่างกายขอให้มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าและมีทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายเพื่อจะติดตามพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและนำผู้ที่เชื่อรับไปด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าให้ได้อยู่ในพระราชกิจของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เราจะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์เสมอและให้เราทั้งหลายที่จะตอบสนองกับพระคำของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะฝากมอบพี่น้องของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนในฐานต่อมาที่เราจะนมัสการพระเจ้าและเพื่อฟังพระวจนะคำของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่เยซูทรงสรรเสริญพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าในวันเวลานี้พระองค์เจ้าข้าทุกโปรแกรม พระบิดาเจ้าข้าของพระองค์ทรงสถิตอยู่ เราทั้งหลายเข้ามาเพื่อจะนมัสการพระเจ้า เราทั้งหลายมาเพื่อจะยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราเพียงองค์เดียวที่เราจะติดตาม พระบิดาเจ้าข้าเมื่อถึงวันนั้น วันสุดท้ายที่พระองค์ทรงมารับเรา เราจะได้เข้าไปอยู่ในอาพระนิเวศของพระองค์และตรงนั้นพระองค์เจ้าข้าที่เราจะมีทั้งการนมัสการของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนที่นั้นจะไม่มีความโศกเศร้า พระบิดาเจ้าข้าแต่ที่นั้นจะมีแต่ความชื่นชมยินดี พระบิดาเจ้าข้าแต่ในวันนี้ที่เราอยู่ในโลกนี้ แต่เราจะนมัสการพระเจ้าเพื่อรอวันที่พระองค์ทรงมารับเรา และเราจะยกย่องพระนามของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าเราจะสรรเสริญพระเจ้าเพียงองค์เดียวของเรา ให้เป็นที่ถวายเกียรติเถิดพระองค์เจ้าข้าและขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรา และไม่ว่าจะเป็นพระวจนะคำของพระองค์ที่เราจะฟังนั้น พระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคน ให้เราทั้งหลายที่จะเปิดหูตาใจของเรา เพื่อเราจะฟังพระคำของพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพรทั้งผู้ตัดผู้กล่าวและผู้ฟังนั้น ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่ด้วย พระบิดาเจ้าข้าเพื่อพระคำของพระองค์นั้นจะตกอยู่ในดินดี พระบิดาเจ้าข้าและให้เราทุกคนที่จะเป็นดินดีที่มาจากพระองค์ ให้เราที่จะเกิดผลในทางของพระองค์ เพื่อพระคำของพระองค์ที่เราจะเอาไปหยิบใช้ได้ได้เมื่อเรา เผชิญกับความทุกข์ยาก พระบิดาเจ้าข้าและให้เราทั้งหลายที่จะตรึกตรองพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน พระบิดาเจ้าข้าเมื่อเรากลืนขอให้เราที่จะกลืนพระคำของพระองค์เมื่อเราได้ยินและผ่านมานั้น ที่ไม่ว่าจะกลืนเข้าไปแล้วมันหวาน แต่มันจะไปขมอยู่ในท้องของเราจะหวานอมขมกลืนให้เราทั้งหลายที่จะกลืนมันเข้าไปพระบิดาเจ้าข้าเพื่อชีวิตของเราจะเกิดผลในทางของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคนที่เราจะไม่ขาดตกบกพร่องในพระคำของพระองค์ แต่ให้ชีวิตของเราที่จะดีขึ้นดีขึ้น ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า และต่อมาเราจะขอบคุณพระองค์สาธุการแด่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ที่เราเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงนำในชีวิตของเราในแต่ละวัน และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพรเราในชีวิตของเรา และขอบคุณพระเจ้าในความชื่นชมยินดี แม้บางครั้งที่เราจะมีความทุกข์ความขมขื่นแต่เราจะขอบคุณพระเจ้า แต่เราจะไม่ออกจากทางของพระองค์ เราจะไม่หลงลืมพระองค์ แต่เราจะเอาพระองค์เป็นที่ตั้ง พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณที่เรายังมีกันและกัน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณในความรักความเมตตา ความดูแลความเอาใจใส่ ขอบคุณพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์เพียงผู้เดียว อาเมน ฮาเลลูยา